อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาแบบเสียบ โทรศัพท์เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วมัน มันไม่เจออะไรนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบนะครับ ของผมเป็นโทรศัพท์ Infinix นะครับ ก็ลองเสียบนะครับ นี่ครับ installing device แต่นี้ครับ not successful ก็คือเหมือนมันไม่สำเร็จอะไรครับ ก็ไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ ถ้าไปดูตรงโทรศัพท์มันก็จะมีแบบ ยู เอส บี สำหรับการโอนไฟล์อะไรเงี้ยครับ เราก็แตะทีหนึ่ง มันก็จะมาหน้าหน้าแบบนี้นะครับ แต่ของผมเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงโอนไฟล์นี่มันไม่ได้นะครับ ลองติ๊กตรง นี่นะครับ พี ที พี Picture นี่นะครับ ติ๊กเข้าไปทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยว คือคือถ้าเราเลือกตรงโอนไฟล์นะครับ ไอ้ตรง Device Manager นะครับ คลิกขวาแล้วก็ที่ My Com นะครับ เลือก Manage นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Device Manager มันจะมีนะครับ MTP ขึ้นสีเหลืองๆ เหมือนว่า driver ยังไม่ได้ลงอะไรเงี้ยครับ คือเราก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งไอ้ตรงนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีอีกอันนึงนะครับ ก็จากหน้าจอนี้นะครับ ถ้าเราเลือกไอ้ Media Transfer หรือว่าโอนไฟล์นี้นะครับ มันจะไม่ได้ เราก็มาเลือกตรง พี ที พี นี่นะครับ โอนรูปภาพนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษ พี ที พี นะครับ ก็ดูตัวย่อ ผมจะลองติ๊กทีนึงนะครับ ตรงในโทรศัพท์ อ่า มันก็จะมีอันนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ที่จริงมันต้องมีไอ้เด้งๆขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่เห็น อ่า มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบ MTP นะครับ เป็นแบบโอนไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นแบบโอนรูปภาพนะครับ โอนรูปภาพก็คือ พี ที พี นี่นะครับ อ่า ติ๊กทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่า มันไม่โชว์ แต่มันก็มาแล้วนะครับ อ่ะ นี่ครับ ก็จะขึ้นว่าโทรศัพท์ของเรา นี่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในนี่นะครับ แต่อันนี้อาจจะได้แค่เมมนะครับ เอ้ยมันที่จัดเก็บภายใน ที่จัดเก็บภายในมันต้องเป็นเมมในเครื่องหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูมันเป็นอ่าไม่ใช่เมมในเครื่องนะครับ มันเป็นเมมที่เราเสริมเข้าไปนะครับ Picture มีอะไร นี่นะครับ ก็จะมีเข้ามาดูตรงข้อมูลของกล้องได้ครับ ส่วนมากเราก็จะเอา ข้อมูลอะไรไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาก๊อปรูปก๊อปอ่าวิดีโอนะครับ เก็บไว้ซะหน่อยนะครับ คัดเลยนะครับ เต็ม ก็จะมาเก็บไว้ที่ อะไร ไว้ในนี้แหละ นี่นะครับ ก็ถ้าถ้าใครเจออาการแบบนี้นะครับ ถ้าใครเลือก MTP แล้วมันขึ้น อ่าอะไรล่ะ ขึ้นเนี่ยครับ MTP สีเหลืองๆนะครับ ก็เปลี่ยนมาที่ตรง พี ที พี นะครับ แต่อันนี้เหมือนว่ามันจะได้เฉพาะพวกรูปภาพและวิดีโอนะครับ แต่ถ้าเรา อยากจะใช้แบบ เอาเพลงลงหรืออะไรพวกนี้อาจจะต้องหา driver มาลงตรง MTP นี่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ test นะครับ ก็ก๊อปมา ไฟล์มันจะใหญ่ไปไหน ก็นะครับ เมมผมไม่เยอะนะครับ เมมสี่กิกเอง นะครับ เอ้าทำไมมันเห็นห้า เมมห้ากิก มาจากไหน อาจจะเป็นที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ ปกติมันจะมีเพลงมีอะไรอยู่นะครับ มันไม่เห็น มันเห็นแต่พวกที่เป็นรูปภาพนะครับ ไอตัวเลือกตัวนี้นะครับ แต่ส่วนมาก ที่เราใช้งานก็มักจะ backup เอ่อพวกภาพนะครับเป็นหลัก ว่าพวกเพลงพวกอะไรเราจะถ้ามีเน็ตเราก็ดูใน YouTube ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ผม คงไม่รอให้มันเสร็จก็ได้มั้งครับแต่ วิธีโหลดภาพเข้ามือถือนะครับ กรณีถ้าเป็นเคสนี้นะครับ กรณีที่เป็น ให้เลือกแบบนี้นะครับ ให้มาติ๊กถูก ติ๊กเลือกตรง พี ที พี นี่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ บางคน ที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม